สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาเพาะเมล็ดที่จะปลูกผัก ในน้ำแบบอินทรีย์นะคะ เอาอินทรีย์ก่อนก็แล้วกันเนาะ ที่จริงอินทรีย์กับ ปลูกไฮโดรก็อย่างเดียวกันเพียงแต่ว่าปุ๋ยที่ใช้ใส่ไปในน้ำแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ วันนี้มาดูการเพาะเมล็ดกันกันแล้วกัน ที่จริงที่เขาใช้อยู่ทั่วๆไปเขาจะเพาะเมล็ด ในฟองน้ำ แต่ของเราทำได้ทั้งสองอย่าง ใครจะเพาะในฟองน้ำก็ได้ ในดินก็ได้นะคะ ทีนี้ก่อนจะ นำเมล็ดมาเพาะ ป้ากิ๊กจะแนะวิธีบ่มง่ายๆ ถ้าใครอยากจะหาความรู้ก็ไปดูในคลิป YouTube ต่างๆ ที่เขาเพาะเมล็ดผักไฮโดรในฟองน้ำนะคะ จะมีเยอะแยะไปหมดเลยนะคลิป ทีนี้เมล็ดผักที่จะนำมา เอามาเพาะเนี่ยอาจจะเอาไปบ่มไว้ก่อน ถ้าเป็นเมล็ดผักกาดก็ปลูกได้เลยค่ะ แต่ป้ากิ๊กก็เอาไปเช็คให้แน่ใจว่าเขางอกดีไหม ก็จะเอามาให้ดู การบ่มก็ทำได้หลายวิธีนะคะ ทั่วๆไปที่เขาบ่มเขาก็จะใส่กล่องเนี่ยป้ากิ๊กก็เอาใส่ในถุง อันนี้ไม่รู้ว่างอกหรือยัง เนี่ยเอาบ่มไว้อย่างนี้ อันนี้ เราจะปลูกไม่เยอะเราไม่ได้ทำขาย สมมุติว่าลังโฟมลังหนึ่ง ผักไทย15หลุมเราก็จะทำเนี่ยอันนี้แถวละ5 3แถวก็15แต่เราจะเผื่อไว้เป็น20เผื่อว่าเลี้ยงไปนะอาจจะมีต้นไหนที่ไม่สมบูรณ์แล้วเขาตายเราก็จะได้เอาอันเนี้ยไปใส่แทนเอาไปซ่อมแซมนะคะ เนี่ยบางคนเขาก็จะเพาะในนี้อันนี้เพิ่งจะเอาใส่ไว้เมื่อวานนี้เองนะคะ ออกมาแล้ว รากออกแล้วเร็วมากเลยค่ะ แตงกวานี่เป็นอะไรที่เร็วมากเนี่ยเอาบ่มไว้ในนี้นะ กระดาษทิชชู่ เปิดน้ำใส่เทน้ำทิ้งแล้วก็เรียงนะคะนี่ป้ากิ๊กยังเทออกไม่หมดเลยนะยังเปียกอยู่เลยแต่ก็เก็บความชื้นให้เขาดี แต่ถ้าหลายวันก็จะเน่าถ้าวันเดียวไม่เป็นไรนะคะ เนี่ย แตกหมดแล้วค่ะแตงกวานะคะ จะบ่มวิธีนี้ก็ได้เนี่ยป้ากิ๊กก็แค่นี้เอาง่ายๆอย่างเงี้ย ทำอะไรไม่ต้องเรื่องมากนะคะอันนี้เป็นเมล็ดแตงโมยังค่ะยังไม่งอก อันนี้เป็นมะเขือเทศ ป้ากิ๊กจะลองเอามะเขือเทศปลูกแบบในน้ำดูก็เลยเอามาวางไว้ให้เขางอกก่อน เราก็เอาเก็บไว้อันนี้เป็นการบ่มอีกวิธีหนึ่งนะคะ ใส่ถุงใส่อะไรที่มืดๆเอาเข้าในตู้แต่ป้ากิ๊กเอาไว้ในสวนนี่แหละไม่ได้เอาไปไหนเอาไว้ในร่มอย่าให้ถูกแสงแดดค่ะเพราะถุงเนี่ยข้างในเขาเป็นสีดำเห็นไหมคะเขากันแสงได้ เนี่ย <laughs> เอาถุงแฟลตมาเพราะไปส่งของเป็นประจำ แค่นี้แหละ เอาแบบง่ายๆที่จะปลูกผักกินไม่ต้องเรื่องมากค่ะ ทีนี้มาดูที่เมล็ดผักกาดป้ากิ๊กเช็คความงอกที่จริงเมล็ดผักกาดเอาใส่ลงไปในนี้ได้เลยนะคะ ใครมีก็ปลูกเอาแบบง่ายๆเนี่ย ใส่ลงไปเลย แต่ที่ป้ากิ๊กเอาไปบ่มก็คืออยากจะรู้ว่าเปอร์เซ็นต์การงอกเขาดีไหม จะได้ไม่เสียเวลานะคะ ดินที่เอาใส่ลงไปก็ดินที่เราปลูกอยู่ทั่วๆไป ใครมีสูตรไหนปรุงไปใส่ได้หมด คืออย่าไปยุ่งยาก ปลูกผักไว้กินค่ะ ไว้กินง่ายๆทีนี้มาดูเมล็ดพันธุ์ เมล็ด ผักกาดป้ากิ๊กก็เอากระดาษทิชชู่พับทบกันสัก 2-3 ชั้น วางเมล็ดลงไปห่อเสร็จก็ ไปเปิดน้ำใส่โจ๊ก แล้วก็บีบบีบบีบเอาน้ำออกนะคะ แล้วก็เอามาใส่ไว้ เมื่อวานนี้เองค่ะ คืนเดียว เห็นไหมคะ รากออกมาตรึม อันนี้คือเปอร์เซ็นต์การงอกเขาดีมาก เราก็นำเมล็ดอันนี้ลงมาปลูกนี่เลยค่ะ เนี่ยทำหลุมไว้เรียบร้อย ก็หยิบใส่เลย เสียงนก ร้องเพลงดีจัง บ้านป้ากิ๊กนกเยอะ เราไม่ใส่ลงไปลึกนะคะ เนี่ย อันนี้ก็ติดกันร้องเพลงดีจัง อันนี้นะคะ ใส่ไป2เมล็ดเต็มที่อย่าไปเยอะ ถ้าเมล็ดเดียวก็ อาจจะเจอเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์ ต้นไม่สมบูรณ์แล้วก็ใส่ไป2ดีกว่า พอเขางอกออกมาแล้วก็เราก็มาเปรียบเทียบเอานะคะ ต้นไหนสมบูรณ์เราก็เอาไว้ ต้นไหนไม่แข็งแรงเราก็ถอนทิ้งไป เนี่ยปลูกผักเอาแบบง่ายๆ ถ้าใครไม่คีบก็ใช้มือนี่แหละหยิบใส่เข้าไป นะคะ แต่เมล็ดเขาเล็กถ้าคีบนี้ก็จะสะดวกหน่อย ใส่ไปให้ครบทุกหลุมแล้วก็เอาดินของเขานี่แหละ ไม่ต้องไปเอาที่อื่นหรอก เกลี่ยเกลี่ยกลบเข้าไป ปลูกผักแบบง่ายๆค่ะ จะได้ ไม่ท้อ ถ้าทำเรื่องมาก วิชาการมาก เดี๋ยวคนปลูกผักจะท้อ ป้ากิ๊กก็แช่เมล็ดนิดเดียวนะคะ ที่เหลือก็เอาไปโรยลงดินลงกระถาง มีกระถางก็เอาไปโรยๆไว้ก็เป็นต้นผักกาดให้เราไว้เก็บกิน โรยห่างๆต้นเขาก็โตค่ะ ปลูกลงดินบ้าง ลงน้ำบ้าง ลงดินก็ขยันรดน้ำหน่อย แต่ถ้าปลูกในน้ำไม่ต้องดูแล ไม่ต้องปรุงดิน ไม่ต้องให้ปุ๋ยคอก นะคะ ไม่ต้องมาคอยดูว่าดินจะแน่นจะแข็งไหม ปุ๋ยพอไหม รดน้ำหรือยังวันเนี้ย คือเขาช่วยเราได้เยอะ เรื่องที่ว่าเราไม่ต้องไปนั่งรดน้ำ เพียงแต่ว่าคอยดูน้ำเขา อาทิตย์หนึ่งเปิดดูสักครั้งหนึ่งว่าน้ำเขาแห้งไหม ถ้าน้ำแห้งก็เติมน้ำ แล้ว สูตรที่ป้ากิ๊กจะพาปลูกเนี่ยก็คือใช้ ฮิวมัสนะคะ เอามาเป็นปุ๋ยให้เขาเพราะเราไม่ได้ใช้ปุ๋ย A ปุ๋ย B อันนี้ก็จะไปลงกระถาง เสร็จแล้วเราก็ เนี่ยกดลงไปนิดนึงเกลี่ยกลบลงไปนะคะ เนี่ยกลบบางๆแค่นี้อย่าไปกลบหนา ให้เขางอกขึ้นมาได้ง่ายๆกลบเพื่อที่ไม่ให้เมล็ดเขาแห้งแล้วก็ให้รากเขายึดกับดินแค่นั้นแหละบางทีก็ไม่กลบเขาก็แหย่ลงไปเองได้แต่เราอยากให้เขาเก็บความชื้นนะให้เมล็ดสักหน่อยนึงก็กลบไป เสร็จแล้วก็เอาตั้งไว้ที่ร่มรำไรเรานี่แหละ ไม่ต้องเอาไปออกแดดนะคะ นี่ก็รดน้ำ โอเคเสร็จแล้ว แค่นี้ ที่ทำผักกาดให้ดูคือผักกาดนี่เป็นเมล็ดผักที่งอกง่ายโตเร็วปลูกง่ายมือใหม่นะคะหัดปลูกผักกาดก่อนผักกาดทุกชนิดชอบอย่างไหนก็ไปเลือกเอากวางตุ้งฮ่องเต้กวางตุ้งดอกกวางตุ้งต้นกาดเขียวปีเขียวใหญ่เขียวน้อยมีหมดนะคะประเภทผักกาดกันแล้วกันเนาะหรือว่าใครคิดว่าโอ้ฉันผ่านละฉลุย ฉันเจ๋งเอาอย่างอื่นก็ได้เอาผักเมืองนอกก็ได้แต่ว่าช่วงนี้อากาศร้อนจัดนะคะ เสร็จแล้วก็ไปตั้งไว้ในร่มรำไรเราหาอะไรปิดหน่อยก็ดีนะเอากระสอบเอาอะไรมาปิด สักหน่อยแผ่นกระดาษแผ่นลังก็ได้ค่ะปิดไว้ เก็บความชื้นให้เขาแล้วก็เอาหินทับไว้ เช้ามาก็มาเปิดรดน้ำเย็นมาก็เปิดรดน้ำ2 วันแค่นั้นแหละค่ะเขาจะขึ้นใบมาข้างบนละแล้วรอเขามีใบจริงสัก2 ใบ 3 ใบเราค่อยเอามาเลี้ยงในถาดหลุม เอาในนี้ไม่ใช่ถาดหลุมนะคะ เนี่ยเราเอาลงในนี้
ปิดกี่วันนะ
สาเหตุที่ป้ากิ๊กทำ
ปิดกี่วัน
ไม่ปิดไม่นับวันค่ะ ปิดหมายความว่าปิดแค่พอให้เขางอก พ้นขึ้นมาพอเขาพ้นดินขึ้นมานะไม่ต้องปิดแล้วนะเดี๋ยวจะคอยืดคอยาวเปิดเลยค่ะแล้วก็เอาไปรับแสงแดดตอนเช้าถ้าไม่ยกไปรับแสงแดดก็เอาไว้ใต้ชายคาที่แดดส่องถึงก็ไม่ต้องยกเข้ายกออกอย่างป้ากิ๊กก็ไม่ยกนะป้ากิ๊กก็เอาไว้ที่มีนี่แหละแสงสว่างแสงแดดส่องถึงช่วงบ่ายๆอะไรประมาณนี้ปล่อยไว้ถ้าเปิดแล้วหมายความว่าเปิดแล้วนะ ที่เอาใส่ถาดหลุมใหญ่ก็เพราะว่าถ้วยปลูกอันเนี้ย ก้นเขาใหญ่ค่ะ เวลาเราถอดออกมาทั้งเบ้าดินเราใส่ลงไปในนี้ได้ นะแต่ถ้าอันนี้จะใหญ่กว่าก็บีบข้างๆนิดนึงแต่ถ้า ถาดหลุมอันเล็กๆจิ๋วๆให้ใช้ ถ้วยปลูกสีเขียวอย่างนี้นะคะ เราก็เอามาตัดตรงก้นนี้ออก เนี่ย อันนี้เดี๋ยวค่อยพาปลูกทีหลังก็แล้วกันเนาะอันนี้ก็คุยกันก่อนเผื่อจะเตรียมตัวเตรียมใจที่จะปลูกเนี่ยถ้าเป็นถาดหลุมเล็กๆเอาใส่อันนี้ จะได้ไม่หลุดลงไปเห็นไหมก็รากเขาก็จะออกตรงนี้ อันนี้เหมาะสำหรับถ้วยใบนี้ใบใหญ่ ทีนี้ฟองน้ำฉันไม่อยากเพาะดินฉันอยากเพาะฟองน้ำ เราก็เอาฟองน้ำมาแล้วไปหาภาชนะอาจจะเป็น เอาเป็นถาดสี่เหลี่ยม ที่ป้ากิ๊กเอาแค่นี้ก็เพราะว่าเราจะปลูก ลังโฟมเดียวนะคะ ผักไทยๆเนี่ย15หลุมเราก็นับออกมา แผ่นฟองน้ำ แผ่นหนึ่งนะคะ ก็จะมี ความยาว 12 กว้าง 8 12 8 เป็น 96 อันนี้ท่องสูตรคูณนะ มี 96 ช่อง แต่เราจะปลูกแค่ 15 แต่เราเผื่อสักหน่อย เผื่อเขาตาย เอาไว้ซ่อมแซมสัก 20 เนาะ เราก็นับออกมา 8 2 16 17 18 19 20 เราก็เอาแค่ 20 แค่นี้ แล้วก็เอามาเรียงในนี้ ก่อนจะใส่เมล็ดเราก็ต้องเอาไป ขยำน้ำให้ฉ่ำๆก่อนนะคะ เอาน้ำใส่แล้วก็ เอาไปแช่ไว้ก่อนก็ได้ ก่อนที่จะเอามาเพาะนะ อันนี้เป็นถ้าทำนานๆเสียเวลาที่จะทำให้ดูอธิบายเพียงแต่ว่าเราเอาฟองน้ำเนี่ยไปจุ่มน้ำให้เขาอมน้ำจนฉ่ำดีก่อน แล้วก็เอาขึ้นมาใส่ตรงนี้ เพราะว่าเวลาเพาะเมล็ดเราจะไม่เอาน้ำแช่มันจะเน่า เราจะเทออกแค่น้ำอยู่ข้างล่างนิดๆหน่อยๆนะคะ อันนี้ก็ฉ่ำแล้วล่ะ ฟองน้ำอันนี้นุ่มมาก อมน้ำได้เร็วนะคะ เนี่ยเราก็เทน้ำออก เสร็จแล้วเราก็เอาเมล็ดมาใส่ตามเนี้ยเขาจะมีช่องอยู่ เดี๋ยวป้ากิ๊กจะเอาให้ดูนะ นี่ค่ะ ช่องเขาอยู่ตรงกลาง เขาจะกากบาท เนี่ยเขาจะแหวกไว้ เราก็ใส่เมล็ดลงไปในช่องนี้ นะ เอานี่เมล็ดผัก ที่คีบก็เอาไปคุ้ยดินแล้วโอเคนะ เอาง่ายๆให้ดูสัก ช่องสองช่อง เราก็คีบไปสองเมล็ด โอ้ร้อนมากเลยเหงื่อป้ากิ๊กร้อนมากไม่ไหว เนี่ยเอาใส่ไปใน เนี่ยอย่าใส่ลงไปลึกนะคะ ใส่ปริมๆไว้นิดนึง ให้เขางอกออกมาง่ายๆ ถ้าใส่ลงไปลึกจะเน่าค่ะ ใส่ไปนิดเดียวจมลงไปหน่อยเดียวก็พอละ เนี่ยเดี๋ยวรากเขาก็จะยังลงไปที่รู ที่แหวกไว้เนี่ยอันนี้ก็ยังลึกนะคะ เราจะต้องดึงเขาขึ้นมาเอาใส่ไปใหม่ เนี่ยที่จริงเพาะฟองน้ำนะป้ากิ๊กว่าเป็นเรื่องยุ่งยากนะ บางทีก็น่ารำคาญก็เอามาเพาะในดินซะเนี่ยใส่ไปอย่างเงี้ย อันนี้งานปราณีตหน่อยก็แล้วกันเนี่ยเห็นเมล็ดอยู่นะก็เอาขึ้นมาเนี่ยเอาแค่เนี้ย เดี๋ยวรากเขาก็จมลงไป แทงลงไปข้างล่าง เราก็ใส่จนเสร็จหมด แล้วก็เหมือนกันนะคะ เอาฟอกกี้พ่นพ่นพ่น ฟอกกี้ป้ากิ๊กเมื่อเช้าตันไปแล้วค่ะ นกไปละ เอาฟอกกี้พ่นพ่นพ่นน้ำข้างล่างอย่าให้ขังมากให้รินออกนะคะ แล้วก็นำไปเก็บไว้ในที่มืด เนี่ยไม่ให้ได้รับแสง พอวันสองวันเขาโผล่พ้นขึ้นมา ที่จริงแตกอย่างนี้แล้ววันเดียวค่ะพรุ่งนี้ก็โผล่แล้วเนี่ยก็มาเปิดไว้เหมือนเดิมเหมือนกันอย่างนี้ เหมือนอย่างนี้นะคะแล้วก็คอยเอาฟอกกี้พ่นไว้ แล้วพอใบจริงเขาพ้นโผล่ขึ้นมานะ เราก็ต้อง มาเติมน้ำให้เขา สักประมาณครึ่งฟองน้ำเพื่อที่จะเลี้ยง ต้นกล้าของเราเพราะว่าเขาพ้นขึ้นมาแล้ว แล้ววิธีเลี้ยงอันนี้เราจะพาปลูกแบบอินทรีย์ป้ากิ๊กก็จะให้ใช้น้ำ ที่แช่จากฮิวมัสนะคะเอามาแช่ในนี้เดี๋ยวจะพาทำนะคะอันนี้ก็เอาไปเลี้ยงในลังโฟมที่ทำให้ดูแล้ว เมื่อวันซืน นะน้ำที่แช่จากฮิวมัสนะคะเอาลงไปในนั้น ฮิวมัสคืออะไร ก็อธิบายไปแล้วถ้ายังไม่ได้ฟังก็ไปย้อนดูคลิปตอนนี้ก็ดูไปก่อนเรียนรู้การเพาะ เมล็ดผักที่จะเอาไปเลี้ยงในลังโฟมก่อนนะคะ ในนี้ถ้าใครไม่อยากเลี้ยงในลังโฟมก็เอาไปเลี้ยงในดินในกระถางได้ ใช้ฮิวมัสใส่ได้เหมือนกันก็ทำได้หลายรูปแบบ แต่ว่าใครขยันก็เอาไปเลี้ยงในกระถางรดน้ำทุกวันแต่ป้ากิ๊กก็ช่วงนี้ไม่ไหวละเหนื่อยมากอากาศร้อนก็เลยหันมาปลูกในน้ำอย่างนี้แหละ นะคะปลูกในน้ำเหนื่อยมาก็ไม่ต้องรดเพียงแต่ว่าคอยเปิดดู 3-4 วัน 5 วันก็เปิดดูนี่ก็เพิ่งจะเติมน้ำไปนะคะ เนี่ย เห็นไหม ตอนนี้จะจัดผักให้ไป จัดเนี่ยจัดอุปกรณ์ให้ไปปลูกผักในน้ำแต่ไม่เอาลังโฟมให้หาซื้อเอาเอง จะจัดฮิวมัส จัด ตัวนี้ให้นะคะ แล้วก็มีเมล็ดผัก มีฟองน้ำนะ แล้วก็มีถ้วยปลูก แล้วก็อาจจะ มีที่เจาะลังโฟมอันนี้ใครสนใจที่เจาะก็อาจจะมีกรณีพิเศษนะคะถ้าใครไม่สนใจที่เจาะฉันเจาะเองได้ฉันจะเอามีดเอากรรไกรเอาคัตเตอร์เจาะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่า ชุดนี้จะจัดให้ในราคาประหยัดเดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลังเพราะว่า ยังไม่ทันนั่นเลยค่ะคิวมาจ่อไว้เยอะละ จองชุดปลูกไว้เยอะอยากจะปลูกผักในน้ำกันละเหนื่อยรดน้ำอันนี้วันนี้ก็เอาแค่วิธีเพาะเมล็ดผักก่อนกันแล้วกันนะคะ นะ อันนี้ส่วนตัวนี้ปุ๋ยยังไม่ต้องให้อะไรนะดินที่ปลูกก็ผสมเหมือนเดิมทุกอย่างก็รดไปจนกว่าเขาจะมีใบจริง 2-3 ใบเราจะนำไปปลูกเราไม่ต้องให้ปุ๋ยอะไรค่ะโอเคนะคะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ